สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พลังงานทดแทนนะครับวัชพลการช่างนะครับ เตาเผาถ่านนะครับ ก็ แนะนำตัวนี้นะครับตัว ss-03 นะครับ ตัวนี้ซุปเปอร์ซันนะครับ ตัวนี้รุ่นพัฒนานะครับ ก็ มี พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเป็น จะมีห้องเพลิงที่สูงใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ขยะเข้าไปนะครับ ได้ง่ายนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือปล่องที่จะเติมขยะนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ เวลาเราใส่แล้วเราก็ปิดได้นะครับ จะทำให้อุณหภูมิในตัวเตานี่ร้อนเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเติมขยะได้เยอะนะครับ เติมเชื้อเพลิงได้เยอะนะครับ สามารถเผาขยะในตัวนะครับ ตัวนี้จะ เก็บควันได้ดีมากนะครับ เตารุ่นนี้นะครับ เพราะว่า แรกๆนะครับ เริ่มแรกจะมี ควันนิดนึงนะครับ พอ เตาติดนะครับ เขาก็จะ ควันเขาจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ส่งกลิ่นรบกวนชุมชนด้วยนะครับ เตารุ่นนี้นะครับ เราทำขึ้นเพื่อที่จะ เผาขยะในชุมชน แล้วก็สามารถใช้พลังงานจากความร้อนจากขยะนะครับ ไปเผาอบถ่านเป็นการลดนะครับลด มลพิษนะครับ ทางอากาศนะครับตัวเตารุ่นนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็มีระบบกันน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ควันไม้จะ หมุนเวียนในระบบท่อนี้นะครับ ก็ ไปควบแน่นกับน้ำ ในกระบอกนี้นะครับ ก็จะ กันตัวเป็นหยดน้ำนะครับ เรียกว่าน้ำส้มควันไม้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ ประโยชน์เป็นประโยชน์ได้ เยอะ นี่นะครับทำ พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อ ที่จะตอบสนองนะครับ ทุกความต้องการของลูกค้านะครับ จากจินตนาการ นะครับ เรามีโจทย์แล้วเราก็มา ทำตามจินตนาการของเรานะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ก็ ยังไม่สุดนะครับ ก็ถ้ามีโจทย์ตั้งโจทย์มาเราก็ทำ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการพัฒนาเตาของเราจะ ไม่หยุดนิ่งนะครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ จนถึงที่จุดที่ ลงตัวนะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ และก็ อุดหนุนสินค้าจากวัชพลการช่างนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอสมเด็จนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ มี2เบอร์นะครับ ใช้เบอร์ไลน์ด้วยเลยครับตัวนี้นะครับ 063-034-9728 นะครับ และอีกเบอร์นะครับ 0621465689 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ add ไลน์นะครับ สอบถามได้เลยนะครับ เวลาส่งของไปให้ลูกค้านะครับ เราจะ บอกลูกค้านะครับ แนะนำลูกค้านะครับ การใช้งานของเตาด้วย วิดีโอคอลเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ